คืนนี้บอลคู่ไหนที่จะน่าไปต่อหรือน่ารับชมในค่ำคืนนี้ไปดูกันฮะ สวัสดีครับอยู่กับผมมินตุงตะข่ายอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคนที่อยากได้ชุดโค้ชพาเชียร์หรือว่าอยากได้ชุดเฮียนำทัพนะฮะก็สามารถติดตามที่บ้านเขียวของเราได้เลยง่ายๆเหมือนเดิมฮะเพียงไปที่หน้าโปรไฟล์นะฮะก็จะเจอประตูทางเข้าสู่ครอบครัวของเราสำหรับวันนี้นะฮะบอลคู่ไหนที่น่าไปต่อนะฮะก็จะเป็นคู่ของเบนฟิก้าพบกับบาร์เซโลนาโดยเจ้าบ้านเบนฟิก้านะฮะผลงานพวกเขาทำได้ค่อนข้างน่าพอใจเลยเพราะ6นัดหลังมาเป็นการชนะ3เสมอ1และแพ้2เกมด้วยกันขณะที่บาร์เซโลนานะฮะผลงานพวกเขาทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมอยู่เพราะ6นัดหลังมาเป็นการชนะ5และแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์บาร์ซ่าละกันฮะแม้กระแสจะไปทางเบนฟิก้าก็ตามแต่ผมขอเลือกเชื่อฟอร์มของบาร์ซ่าละกันฮะส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นของลิเวอร์พูลพบกับลีนะฮะโดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะฮะผลงานพวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากนะฮะเพราะ6นัดหลังมาเป็นการชนะทั้งหมดขณะที่ทีมเยือนอย่างลีนะฮะผลงานพวกเขายังคงทำได้ดีเลยทีเดียวพอ6นัดหลังมาเป็นการชนะ4เสมอ1และแพ้1เกมด้วยกันเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะฮะถ้าวัดดูจากฟอร์มในลีกช่วงหลังนะฮะจะเป็นลิเวอร์พูลนะที่ดูดีกว่าและดูคาดหวังได้มากกว่าเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะลุ้นเก็บ3แต้มและน่าจะลุ้นยิงขาดได้ด้วยฮะและนี่คือหน้าช่องที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้นะใครที่ชอบก็ตามมาได้เลยหรือใครที่อยากได้ชุดโค้ชพาเชียร์หรือว่าอยากได้ชุดเฮียนำทัพก็สามารถติดตามที่บ้านเขียวของพวกเราได้เลยง่ายๆเหมือนเดิมฮะเพียงไปที่หน้าโปรไฟล์นะฮะก็จะเจอประตูทางเข้าสู่ครอบครัวของเราและสำหรับโปรโมชั่นปีนี้นะฮะใครที่สมัครเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมสามารถเข้ากลุ่มไลฟ์สดถอนหมดที่มีน้องๆรอเสิร์ฟความฟินให้ถึงที่แน่นอนและใครที่สนใจนะฮะสามารถแจ้งรับสิทธิ์ได้ที่หน้าโปรไฟล์และแจ้งไลน์แอดเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะสวัสดีฮะ